สวัสดีครับ มาผมมาพอกับเซลล์อาร์ต คูโบต้าราษีไศลเราเจริญครับมื้อนี้ ต้องขอขอบคุณนะครับลูกค้า ทางอำเภอสังขะนะครับเพิ่นมาเมืองรถเกี่ยว นะครับซึ่งเพิ่นเป็น เจ้าหน้าที่นะครับทำงานอยู่สยามคูโบต้านะครับ เพิ่นให้ความไว้วางใจกับ คูโบต้าราษีไศลเราเจริญนะครับเซลล์อาร์ต แต่เพิ่นมีเลย แทรกเตอร์คันหนึ่งนะครับแล้วก็ ตัว DC 95คันหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาตัว70นะครับไปซอย นะครับ ไปซอยอีกคันหนึ่งนะครับตัว และตอนแรกว่าจะเทิร์นนะครับเอาไปเอามาเพิ่น ตัดสินใจว่าเอาไปซอยกันดีกว่านะครับ คันหนึ่งหมดงวดแล้วอีกคันหนึ่งอ่ะ ยังบ่หมดก็เอาไปซอยกันนะครับ ตัวนี้เพิ่นก็อยู่พุ่นแหละครับใกล้ๆเกือบติดชายแดนนะครับ เกือบติดชายแดนเลย นะครับ เพิ่นก็ ต้องขอขอบคุณนะครับน้า เพิ่นหลายๆนะครับ มีทั้ง น้าผู้ชายนี่มันเป็นทหารพรานนะครับ เป็นทหารพรานเป็นทหารเก่านะครับซึ่งเกษียณแล้ว นะครับ โปรโมชั่นดีๆนะครับก็ยังมีให้คือเก่านะครับสำหรับรถ เกี่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ DC 70 DC 108 DC 120นะครับ อย่างไรก็ โทรเข้ามา สอบถามกันได้นะครับตัวใดซอยกันได้เขาก็จะซอยกันไปนะครับ ช่วงนี้ก็รถเกี่ยวก็เริ่มทยอย ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เข้าใจเนาะเศรษฐกิจนะครับ ก็วางแผนเอาเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ แม่นมีเงินดาวกับดาวแน่นะครับฟรีดาวกับงวดมันจะหนักนะครับ หรือว่าถ้าเฮาฟรีดาวบางคนก็มีรถ อยู่แล้วนะครับหมดงวดอยู่แล้วเฮาฟรีดาวไปเฮาก็เอาไปซอยกันคือของน้าเพิ่นนี่แหละ จังซี่ก็ ถือว่า มันง่ายจะไหวนะครับ2คัน ซอยคันหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ผู้ใดที่สนใจรถเกี่ยวนะครับโปรโมชั่นเดือนนี้นะครับก็ ยังพอได้อยู่นะครับเพราะว่า ประมาณเดือนหน้าตุลาเนาะไปปลายเดือนคงสิได้เกี่ยวข้าว นะครับ คงสิได้เกี่ยวนะครับข้าวกข นะครับ ติดขัดหรือว่า ตรงไหนก็โทรมาแจ้ง ก็ให้คำปรึกษาได้นะครับ ฉะนั้นแล้ว นะครับลูกค้า ทุกท่านนะครับแฟนพันธุ์แท้ของเซลล์อาร์ตนะครับ ถ้าสนใจ นะครับก็ให้คำปรึกษาได้ นะครับบ่ซื้อก็บ่เป็นหยังนะครับเอาไปพิจารณาเบิ่ง นะครับเพราะว่าการลงทุนเนาะนะครับมันก็มีความเสี่ยง นะครับ ฉะนั้นแล้ว ก็ต้อง ตัดสินใจเอา ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวส่ง ลูกค้านะครับขึ้นรถนะครับเพิ่นกะมาเดินทาง ไกลเติบนะครับ อยู่ประมาณ เกือบ200กิโลนะครับเกือบ200กิโลนะครับจาก ผลมาคาม ดีเลอร์หลายดีเลอร์นะครับ ต้องขอขอบคุณ ทางหน้านิคมเอี่ยมสะอาดนะครับ นะครับเจ้าอาก็จะลงให้ เมืองนะครับไปเรื่อยๆแหละเพราะว่า แต่ละท่านนะครับ ถึงจะอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับแต่คุยกันแล้วตกลงกันแล้วนะครับ เพิ่นก็จะมา หามาพ้อกันคือเก่าล่ะนะครับจักสิว่าจังได ก็ พี่น้องบ้านเฮาเนาะนะครับอยู่ไกลอยู่ไกลช่วงนี้ก็ มันการคมนาคมก็ดีแน่นะครับถนนหนทางก็ถือว่า ไปมาหาสู่กันพอได้อยู่นะครับประมาณเกือบ100-200กิโลเนี่ยก็คือสิบ่โดนปานใดนะครับบ่แม่นในเมืองเนาะ ไฟแดง ในเมืองไฟแดงหลายนะครับรถติดแต่ว่าบ้านนอกเฮาก็ ทางสะดวกสบายนะครับ โปรดีๆก็ยังมีให้คือเก่าล่ะครับส่ง สูงสุดได้7ปีนะครับสำหรับรถเกี่ยวนะครับ คูโบต้านะครับ ก็มื้อเช้าก็ เอารถมือสองไปส่งนะครับ ทาง หนองพอกนะครับ บ่ได้ไปในเพิ่นนะครับเพราะว่ามันไกล นะครับ ให้ทางขนส่งเพิ่นไปนะครับเพราะว่าเอกสารอิหยังเรียบร้อยหมดแล้วก็รอรับรถอยู่บ้านนะครับก็ต้องขอบคุณเพิ่นนำเป็นแฟนพันธุ์แท้เพิ่นติดตามนะครับ สำหรับรถมือสองก็ยังมีอยู่เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าราคาก็จะ พู้นแหละพอสมควรอยู่นะครับผู้ใดสนใจก็จังโทรมาสอบถามกันนะครับ มี 47 50 แล้วก็40นะครับอยู่พุ่นอยู่ทางพูนแหละนะครับ ขอขอบคุณเพิ่นนะเดินทางกลับแล้ว นะครับ เพิ่นก็มาแต่เช้านะครับ มาเอาเงินมัดจำแล้วก็ส่งวันที่นะครับ 20 พุ้นละ เดือนนะ 20 เป็นอาทิตย์หน้านะครับ วันศุกร์นะครับ เอ้ย บ่แม่น ตัวที่ <laughs> วันที่ 19 วันที่ 19 นะครับ จะได้ส่งให้เพิ่นนะครับ เอาไปแล้วก็ขอให้ร่ำให้รวยนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะนะครับ แล้วก็แฟนพันธุ์แท้ของเซลล์อาร์ตนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ขอให้ร่ำรวยเงินทองนะครับ ตลอดไปนะครับ สวัสดีครับ